สวัสดีเจ้าน้องไปพินเจ้า
Skinnamarinka-dink-a-dink,
วันนี้
วันนี้
skinnamarinka-doo.
น้องเวียงพิง
I love you.
จะมาสอนภาษาเมืองใช่ไหม พูดคำว่าอะไรคะอะหยังปะล้ำปะเหลือ พูดก่อนลูกเอามือออกจากปากด้วย
ไอ้ยามปา
พูดเสียงดังๆแล้วเสียง
ลำ ไอ้ยามปาลำปาหลัว
มานี่อีกครั้งหนึ่งแล้ว อีกครั้งหนึ่งแล้วร้องเพลงช้างด้วย
ชัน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  ไอ้ยามปาลำปาหลัวชัน ไอ้ยามปาลำปาหลัว
ปาโทก่อน
ปาท่อ ไอ้ยามปาลำปาหลัว
บายบายกันลูกบายบายจุ๊บส่งกันแล้ว
อยากเล่นป้าเบบี้
ค่ะแม่จ๋าก่อน
ให้จ๋าพี่อยากเล่นป้าเบบี้ค่ะ
โอเค ลงแล้วนะคะ ลงแล้วนะคะ
สวัสดีเจ้าน้องมาพินเต้า
ปลาเรือ
อยากปลาน้ำปลาหลัว
น้อง WeingPing ใจบอดี
น้องมาพินใจพอดี
พูดใหม่อะอย่างปลาล้ำปลาเหลือ
ไอ้อยากปลาน้ำปลาหลัว
ก็ดูอะอย่างปลาล้ำปลาเหลือ
ไอ้อยากปลาน้ำปลาหลัว
น้อง WeingPing ใจบอดี
น้องมาพินใจพอดี
Love you. I love you. Last time. I love you.